สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ซีรีส์ House of the Dragon ในซีซั่น2 ได้เปิดเผยตัวอย่างแรกออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว พวกเรานักขับลำนำและ maester แห่งปราสาท Movies Dinner ก็จะขอมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆ ที่ปรากฏในตัวอย่าง เท่าที่พวกเราได้สังเกตเห็นว่าตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีอะไรบอกเราได้บ้าง เปิดมาฉากแรกเลยนะคะ เราก็จะได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนมองไปที่ปราสาท Storm's End และหลังจากนั้นภาพก็จะตัดมาให้เราได้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือ Rhaenyratargaryen ในสภาพที่มีเขม่าวควันเต็มหน้าไปหมด ซึ่งเป็นไปได้ว่าเธอจะมาดูจุดที่ลูกชายของเธอ Lucerys Velaryon ถูกสังหารโดยมังกรเวกา และเธอก็น่าจะกำลังต่อสู้กับตัวเอง ไม่ให้ขี่มังกรไปเผา Storm End เสียตั้งแต่ตอนนั้น ฉากต่อมาจะตัดมาที่ฝั่งคณะเขียวใน King's Landing หน้าบัลลังก์เหล็ก พระราชาเอกอนที่2พร้อมด้วยหนุ่มชุดคลุมเขียวแบบพวกไฮทาวเวอร์2คนกำลังเดินเข้าบัลลังก์โดยมีหน่วยราชองครักษ์4คนเดินตามหลังมาด้วย แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือเซอร์ Arryk Cargyll แฝดผู้เลือกรับใช้เอกอนนั่นเอง ซึ่งฉากนี้ก็น่าจะเป็นฉากที่เอกอนนั่งบัลลังก์และประกาศให้ทำสงครามกับคณะดำ ในฉากต่อมาคือฉากที่ท่านอา Daemon Targaryen อยู่ในชุดเกราะพร้อมรบเต็มอัตราศึก ซึ่งดูจากความรกร้างของหน้าต่างห้องแล้วเป็นไปได้สูงว่าที่นั่นอาจจะเป็นปราสาทฮาเรนฮอลล์ยุทธภูมิสำคัญแห่งแดนลุ่มน้ำ ดูท่าทางเหมือนกับเดมอนจะรีบไปที่ไหนสักแห่ง แต่งานนี้ระหว่างทางน่าจะเป็นไปได้ว่าจะมีการแวะหานางหนอนขาวชู้รักเก่าเพื่อส่งต่อภารกิจแก้แค้น ลูกชายต่อลูกชายก็เป็นไปได้ ในฉากต่อมาก็จะเป็นค่ายพักแรมของทหารที่มีธงมังกรสามหัวสีแดงโบกสะบัดให้เราได้เห็นอยู่แวบหนึ่ง ก่อนที่จะตัดสลับไปเป็นกลุ่มทหารคณะเขียวแห่งไฮทาวเวอร์กับธงหอคอยไฟ และภาพก็ตัดไปยังกองทัพสำคัญอีกกองทัพหนึ่ง ซึ่งถ้าสังเกตจากโล่ลายลูกแกะถือถ้วยทองบนพื้นสีเขียวของตระกูลสโต๊กเวิร์ธกับบั้งสีแดงสามขีดของตระกูลรอสบี้ก็หมายความว่ากองทัพนี้อาจจะเป็นทัพที่นำโดยเซอร์คริสตันโคลเพื่อบุกไปยึดรุกเรสอันเป็นเหตุการณ์สำคัญมากที่สุดอีกเหตุการณ์หนึ่งเลยทีเดียว จากนั้นเราก็จะได้เห็นเซอร์ออตโตไฮทาวเวอร์และราชินีอลิเซนซึ่งเธอก็ยังดูเหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยกับการทำสงครามสักเท่าไหร่ และภาพก็ตัดมาที่เซอร์คริสตันโคลที่กำลังลงโทษประหารลอร์ดสักคนหนึ่งที่ภักดีกับเรนิราซึ่งในช่วงเวลานั้นก็มีหลายคนเลยทีเดียวค่ะที่เป็นไปได้ว่าจะถูกโคลสำเร็จโทษและถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าที่คอของเซอร์คริสตันโคลที่ชุดเกราะนั้นมีการประดับสัญลักษณ์รูปมือเอาไว้โดยรอบ ซึ่งแสดงว่าในเวลานั้น The Kingmaker คนนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัตถ์พระราชาของเอกอนที่2แทนเซอร์ออตโตไฮทาวเวอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งฉากสำคัญคือฉากที่มีมังกรตัวหนึ่งบินผ่านเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นกะลาสี ซึ่งถ้าสังเกตจากสีของมังกรแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นซีสโมกเจ้ามังกรประจำตัวของเลนอร์เวลาเรียน ที่อาจจะได้ผู้ขี่ใหม่เร็วๆนี้ ต่อจากนั้นก็จะเป็นฉากการเดินทัพที่เห็นโล่ของตระกูลดาร์คลินแบบไม่ชัดสักเท่าไหร่ แต่สันนิษฐานได้ว่าคนกลุ่มนี้ภักดีต่อเรนิรา และภาพก็ตัดไปที่สภาสงครามของคณะดำ ซึ่งมีเรนิราที่มีเซอร์ Arryk Cargyll เจ้าชายเดมอน และเจ้าหญิงเรนิส รวมถึงเราจะได้เห็น close-up ใกล้ๆของอสรพิษทะเล คอลิสเวลาเรียน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการประชุมวางแผนอะไรสักอย่าง ถ้าให้เดาก็คิดว่าน่าจะเป็นการวางแผนเพื่อช่วยลอร์ดสตอนตันที่รุกส์เรสซึ่งถูกคริสตันโคลปิดล้อมอยู่ และภาพก็ตัดมาที่เดมอนกำลังลงดาบ ตัดอะไรสักอย่างอยู่ในป่าศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าข้างหลังของท่านอาเนี่ยมีต้นเวียวูดสีขาวอยู่ จากนั้นภาพก็จะตัดข้ามไปที่ฝั่งคณะเขียว เจ้าชายตาเดียวกำลังนั่งพิจารณาบัลลังก์เหล็กอยู่เพียงลำพัง และดูเหมือนมีท่าทีว่าจะเดินไปนั่ง จากนั้นภาพก็ตัดไปอีกครั้ง รอบนี้น่าตื่นเต้นมากค่ะ เพราะเป็นกลุ่มคนที่สวมชุดขนสัตว์สีเข้มหนากำลังเดินทางไปบนถนน King's Road ในยามค่ำคืนและมีหิมะตก ก็เป็นไปได้ว่าฉากนี้คือแดนเหนือ และเป็นสัญญาณว่าเราจะได้เห็นตระกูลสตาร์กและหน่วยพิทักษ์ราตรี ฉากต่อมาคือฉากที่ราชินีอลิเซนอยู่ในชุดนอนบาง แล้วแววตาของเธอก็ดูเศร้า เธอยืนอยู่ท่ามกลางหมอกเย็นๆที่ริมน้ำ มันเหมือนกับว่าเธอเพิ่งผ่านเรื่องสะเทือนใจบางอย่างที่เกินจะรับไหวมา ซึ่งถ้าใครได้อ่านหนังสือ Fire and Blood มาแล้วก็คงจะเดาได้ไม่ยากว่าเหตุการณ์นั้นคืออะไร จากนั้นก็เป็นฉากสำคัญที่เรนิราและมังกรไซแร็กซ์ของเธอไปพบกับบุคคลปริศนา และมังกรสีเงินตัวใหญ่ เจ้ามังกรตัวนี้ดูเหมือนว่าจะใหญ่กว่าไซแร็กซ์ของเรนิราแต่มีลักษณะที่คล้ายกับซีสโมก แต่ถ้าเป็นซีสโมกจริงๆ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นด้วยมุมกล้อง แต่คนที่มาพบกับเรนิรานั้นจะเป็นใครกัน ถ้าให้คิดแบบฉีกจากหนังสือเลยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเลนอร์ที่กลับมาช่วยแก้แค้นให้ลูเซริสหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามังกรตัวนี้คือ Dreamfyre และคนที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับเรนิราก็คือ Hela ราชินีของเอกอนที่สองที่เข้าใจเธอในฐานะของคนเป็นแม่ที่ไม่ต่างกัน และขี่มังกรมาเพื่อแสดงความเสียใจและเจรจาสงบศึก ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ เนี่ย มันก็จะยิ่งนำไปสู่ความพีคอีกหลายเท่าเลยสำหรับเหตุการณ์ Blood and Cheese แต่ก็ต้องไปลุ้นกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วมังกรตัวนี้จะเป็นมังกรตัวไหน และใครที่เป็นผู้ขี่มันมา ฉากต่อมาจะตัดมาที่ King's Landing แล้วก็คอกมังกร Dragon Pit ซึ่งฉากนี้จะเห็นได้ชัดว่าคอกมังกรนี่ใหญ่มากจริงๆ และภาพก็ตัดมาที่สาวผมเงินคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นราชินี Helaena Targaryen ที่สีหน้าและแววตาท่าทางของเธอในฉากนี้ดูเป็นคนละคนกับที่เคยเป็นมาอย่างมาก จากนั้นใน trailer ก็จะรัวภาพสงครามที่ดูแล้วน่าจะเป็นเหตุการณ์ในช่วงที่คริสตันโคลออกไปรบกับผู้ที่ภักดีกับฝ่ายดำ เพราะดูจากชุดเกราะและโล่แล้วน่าจะเป็นทหารฝั่งเขียวที่กำลังถูกไฟมังกรเผา ซึ่งเหตุการณ์นี้ค่อนข้างแน่นอนว่าคือเหตุการณ์ที่ Rook's Rest เพราะฉากต่อมาเนี่ยเผยให้เห็นคนที่สำคัญมากๆในเหตุการณ์นี้ นั่นก็คือเจ้าหญิงเรนิส ราชินีไร้บัลลังก์ที่กำลังยืนคุยอยู่กับเรนิรา จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เบลล่าทาเกเรียน ลูกสาวของเดมอน ที่กำลังอยู่บนหลังของมังกรและกำลังกรีดร้องอย่างเกรี้ยวกราด ซึ่งดูเหมือนว่าเธอทั้งโกรธและเสียใจในเรื่องอะไรบางอย่าง ที่เธอได้เห็นมันมากับตาของตัวเอง จากนั้นก็จะเป็นฉากการจราจรใน King's Landing ที่ดูเหมือนผู้คนกำลังแตกตื่นกับอะไรบางอย่าง และกลุ่มผ้าคลุมไหล่ขาวก็กำลังพาราชินีเอลิเซนหนีจากบางสิ่ง จากนั้นภาพก็ตัดไปที่หนุ่มห้าวบ้านม้าแดงคนหนึ่งที่กำลังชักดาบออกจากฝัก ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นคนของตระกูลแบล็กเคนที่ในซีซั่นที่แล้วโดนหนุ่มน้อยบ้านแบล็กวูดเสียบตายคา Storm's End มาแล้ว โดยในศึกนี้ตระกูลคู่แค้นทั้งสองก็เลือกสนับสนุนเจ้านายกันคนละฝ่าย แบล็กวูดถือข้างเรนิราในขณะที่แบล็กเคนอยู่ข้างเอกอนที่สอง ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะใช่เหตุการณ์ Battle of the Burning Mill หรือว่าสงครามเผาโรงโม่ที่ Blackwood กับ Bracken คู่แค้นเก่า ซึ่งสนับสนุนกันคนละฝ่ายมาต่อสู้กันหรือเปล่า ในฉากถัดมาก็จะได้เห็นท่านอาเดมอนในชุดเกราะเต็มอัตราศึก และภาพก็ตัดแวบไปที่ชายคนหนึ่งที่กำลังสนุกกับการจับตัวเฮเลนาภรรยาของเอกอนที่สองซึ่งชัดเจนเลยค่ะว่านี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ Blood และชีสการแก้แค้นอันฉาวโฉ่จากแผนการของเดมอนที่จะเอาคืนคณะเขียว จากนั้นภาพก็ตัดมารัวๆที่คริสตันโคกำลังต่อสู้ และตัดอีกครั้งหนึ่งไปที่เซอร์แฝดคนหนึ่ง ซึ่งดูจากเหตุการณ์นี้ก็น่าจะเป็น Farewell My Brother ลำนำอันโด่งดังของฝาแฝด Cargyll แห่งหน่วยราชองครักษ์นั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะเชื่อมโยงกันกับเหตุการณ์ Blood และ Cheese ซึ่งพวกเราได้เคยทำคลิปสรุปเอาไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ฟังก็คลิกลิงก์ไปฟังได้เลย หรือจะฟังคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปฟังก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้หลังท้ายวิดีโอค่ะ จากนั้นก็จะเป็นเอมอนตาเดียวบนหลังของมังกรเวกาซึ่งฉากนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กับมังกร ในที่นี้ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ใน Rook's Rest จากนั้นก็ตัดสลับไปให้เห็นเรนิราบนหลังมังกร ซึ่งตรงนี้น่าแปลกใจค่ะ เพราะว่าในหนังสือเนี่ยเอมอนไม่ได้ขี่มังกรไปสู้กับเรนิรา ทีนี้มันก็เป็นไปได้นะคะว่าตัวอย่างเนี่ยอาจจะสับขาหลอก ซึ่งอาจจะเซอร์ไพรส์คนดูด้วยการเพิ่มบทให้เรนิราขี่มังกรไปต่อสู้จริงๆ ก็เป็นไปได้ และในฉากต่อจากนี้เราจะได้เห็นมังกรเวกาบินแบบอลังการผ่านป่าที่เป็นเหมือนสนามรบในศึกที่รุกเรส และเป็นการปิดท้ายคลิปตัวอย่างแบบสุดอลังการ แน่นอนนะคะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงการวิเคราะห์ของพวกเรา Movies Dinner เท่านั้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ และถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบในบทวิเคราะห์ของพวกเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ